คิดที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินคิดถึง PropertyChiangrai ถ้าคุณมีฐานเงินเดือน 12,000 ถึง 15,000 บาท หรือถ้าคุณมีความสามารถผ่อนชำระต่อเดือนได้เดือนละ 6,000 ถึง 8,000 บาท และคุณกำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดิน หรือที่ดินพร้อมบ้านสั่งสร้าง เรามีบ้านพร้อมที่ดิน และที่ดินพร้อมบ้านสั่งสร้าง ซึ่งอยู่ในโซนตำบลบ้านดู่ ตำบลนางแล ตำบลแม่ข้าวต้ม และอำเภอเวียงชัย วันนี้เราจะพาคุณมาดูบ้านสันปอแตง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวง 800 เมตร อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ใกล้แมคโคร อยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพ ใกล้โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง เป็นบ้าน 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เนื้อที่ทั้งหมด 292 ตารางเมตร ราคาเฉพาะตัวบ้านนะครับ อยู่ที่2 ล้าน 4 แสนบาท บิ้วอินหมดไป 200,000 บาท ทำโรงจอดรถ 300,000 บาท ลูกกรงเป็นสแตนเลสทุกห้อง ผ้าม่านทุกห้อง แอร์ 3 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เบ็ดเสร็จ2 ล้าน 9 แสนบาท แต่วันนี้ผมได้ต่อรองเจ้าของให้เรียบร้อย อยู่ในราคา2 ล้าน 4 แสนบาทถ้วน และถ้าท่านจะกู้ธนาคาร เราพร้อมที่จะดำเนินการทางด้านเอกสารกับธนาคารให้จนแล้วเสร็จ ถ้าท่านสนใจชมบ้าน นัดหมาย อินบ็อกซ์ หรือโทร 092 350 6479 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ ถ้าท่านคิดจะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน คิดถึง PropertyChiangrai ขอบพระคุณครับ